นี่ก็เป็นขนาดฝักโดยทั่วไปนะครับ ของ ดีคาล์บ เก้า เก้า เจ็ด เก้า C เดี๋ยวเราจะมาดูภายในฝักกันนะครับ ว่าเมล็ดเขาติดดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลุงหนุ่ยขอแกะเลยก็แล้วกัน สวัสดีครับทุกคน วันนี้ลุงหนุ่ยพาเราทุกคนเข้ามาดูข้าวโพดอีก หนึ่งพันหนึ่ง เบอร์นะครับ นั่นก็คือ ดีคาล์บ เก้า เก้า เจ็ด เก้า C ช่วงอายุประมาณ เจ็ดสิบ วันนะครับ ว่าเขามีลำต้นใบฝักดอก ระบบราก เป็นแบบไหนลักษณะไหนกันนะครับ ถ้าชมคลิปนี้แล้วลุงหนุ่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดที่แปลงกันนะครับ แปลงนี้ก็เป็นพันธุ์ข้าวโพด เก้า เก้า เจ็ด เก้า C นะครับ อยู่ริมทางก็เป็นแปลงของน้องชายลุงหนุ่ยเอง ตอนนี้ก็มีอายุประมาณ เจ็ดสิบ วันนะครับ ก็มีดอกมีฝัก ในฝักก็มีเมล็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในแปลงกัน เราเริ่มดูตั้งแต่ระบบรากไปยันดอกกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ระบบด้านล่างก็คือรากไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยขึ้นไปดูทางด้านบน ก็จะรกๆหน่อยนะครับ ช่วงอายุประมาณ เจ็ดสิบ วันนะครับข้าวโพดทุกพันธุ์ทุกเบอร์นะครับ ก็จะมีรากค้ำจุนแบบนี้นะครับ ทุกต้นก็จะมีรากค้ำจุน ช่วยประคองไม่ให้ลำต้นโค่นล้มนะครับ มาดูที่ลำต้นกันบ้างนะครับ ลำต้นก็ไม่ถึงกับใหญ่มากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็น่าจะรับน้ำหนักกับฝักได้มาดูที่ใบนะครับ ลักษณะใบ ดีคาร์บนะครับ เป็นข้าวโพดที่มีลักษณะใบเป็นใบเล็ก ยาว สีตองเข้ม นี่ครับ แล้วก็มาดูที่ดอกกันบ้างนะครับ มองจากด้านบนไกลๆนี่ครับ เราจะเล็ก เอ่อ เราจะเห็นว่าดอกของเขานะครับ ชูตั้งหนึ่งอันก็คืออันกลาง ส่วนช่อดอกที่เหลือก็จะเป็นพุ่มลงมา ทุกต้นนะครับ เดี๋ยวจะโน้มมาให้ดูนะครับ ว่าลักษณะดอกเป็นแบบนี้ อ่า เดี๋ยวขอหักเลยก็แล้วกันครับของน้อง นี่ครับ ก็คือก้านดอกอันกลางจะชูตั้ง ส่วนด้านก้านดอกที่เหลือก็จะเป็นพุ่มลงมา นี่ก็คือลักษณะดอกของ ดีคาร์บ เก้าเก้าเจ็ดเก้า C ครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะที่สำคัญที่ชาวไร่ต้องการกันนะครับ นั่นก็คือขนาดของฝัก ช่วงอายุประมาณ เจ็ดสิบ วันนะครับ ก็ ผสมติดเมล็ดเรียบร้อยแล้ว ลักษณะของฝักนะครับ ก็จะ ดูดีนะครับ ดูยาวดี ยาวใหญ่นะครับ ไหม ที่ช่วงอายุประมาณ ห้าสิบ วันไหมเขา เอ่อยังไม่แห้งนะครับ แต่ตอนนี้แห้งแล้วผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เป็นขนาดฝักโดยทั่วไปของ เก้าเก้าเจ็ดเก้า C นะครับ ถ้าลำต้นอยู่ระยะที่ห่างกันก็จะมีสองฝัก แบบนี้นะครับ แต่ฝักที่เราจะได้ผลผลิตก็คือฝักด้านบน ส่วนฝักนี้ก็มีเม็ดบ้างนะครับ แต่ก็ไม่มาก เป็นข้าวโพดใบ ไม่ใหญ่นะครับ แต่ยาว เดี๋ยวเรามาแกะฝักดูกันเลยนะครับ เปลือกฝักก็หุ้มฝักมิดดีนะครับ เปลือกฝักค่อนข้างจะหนานิดนึงนะครับ อันนี้มีหนอนนะครับ มีหนอนลง หนอนก็จะกัดไหมนะครับ เปลือกฝักหนา ฝักยาวนะครับ ฝักยาวเมล็ดเหลืองนะครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ แต่ดูลักษณะตรงนี้นะครับ ที่เมล็ดไม่ติดเนี่ยนะครับ ก็เกิดจาก การผสมไม่สมบูรณ์ ของเมล็ดช่วงนี้นะครับ ก็เนื่องจากอาจจะมี หนอน มากินไหมนะครับ เพราะฉะนั้นไหมหนึ่งเส้น ที่ทำให้เกิดหนึ่งเมล็ด ไหมเส้นตรงนี้นะครับ อาจจะโดนกัดออกไปโดยหนอนก็เลยทำให้เมล็ดไม่ติดนะครับ ลุงหนุ่ยเคยทำคลิปลงไปแล้วนะครับ ว่าถ้าเราจะ ฉีดสารเคมีในการกำจัดหนอนเนี่ย ครั้งสุดท้ายก่อนที่เขาจะออกดอก เราควรจะฉีดที่อายุประมาณ ห้าสิบ วันนะครับ เพราะว่าข้าวโพดโดยปกติจะออกดอกที่ประมาณ ห้าสิบห้า วัน ช่วงออกดอกเราจะไม่ฉีด เพราะว่าแรงลมของโดรนที่เราใช้ในการฉีด จะมีผลกระทบต่อเกสรที่อยู่ด้านบน กับไหม ทำให้การผสมไม่ดีนะครับ ช่วงนั้นเราไม่ควรฉีด แต่ก่อนหน้านั้นเราฉีดได้นะครับ นะครับ มันก็จะเกิดปัญหาตามมา ถ้าเราไม่ฉีดช่วงที่อายุ ห้าสิบ วันนะครับ ปัญหาที่ตามมาคือเมล็ดติดไม่เต็มนะครับ อย่างตะกี้ที่เราเห็นหนอนที่อยู่ด้านบนนะครับ เขาจะกัดกินไหมนี่ครับ เห็นไหมครับ ว่าไหมกุด นี่เกิดจากหนอนกัดนะครับ ผัดฝักทั่วไปก็ใช้ได้นะครับ มีความยาว ความยาวดีนะครับ ฝักใหญ่ เพราะว่าข้าวโพดทุกพันธุ์ทุกเบอร์นะครับ ออกมาจะไม่ได้ฝักขนาดนี้นะครับ ก็จะมีฝักที่เล็ก แล้วก็ค่อยๆขยายตัวขึ้น ตามอายุนะครับก็เขียวดีนะครับ เขียวนะครับ ยิ่งเราเข้ามาด้านในยิ่งลึกเข้าไปนะครับ เราก็จะเห็นเลยนะครับ ว่านี่คือร่องรอยการที่หนอนกัดไหมนะครับ หนอนกัดไหม ฝักนี้ก็อาจจะติดเมล็ดไม่ดีเท่าที่ควรนะครับเดี๋ยวเราลองมาฉีกดูกันอีกสักหนึ่งฝักนะครับเปลือกหนานะครับ หุ้มฝักแน่น แค่นี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ยังพอเห็นแล้วนะครับนี่ครับ เมล็ดติดไม่ดีนะครับ เมล็ดฝ่อเกิดจากการผสมระหว่างเกสรกับไหมไม่สมบูรณ์นะครับ ก็สาเหตุก็เกิดมาจากหนอนที่กัดกินเส้นไหมที่อยู่ด้านบนนะครับ ทำให้ผลผลิตเราไม่เต็มร้อย ขาดหายไปครับ นี่เป็น เก้าเก้าเจ็ดเก้า C นะครับ ดีครับ เรามาดูฝักนี้นะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นร่องรอยของหนอนนะครับ เข้าไปอยู่ในฝักแล้วก็ แทะกินเมล็ดที่อยู่ข้างใน กัดกินเปลือกนะครับ เป็นหนอนกระทู้ข้างลายนะครับที่ กัดกินข้าวโพดของเรา ส่วนยาที่เราใช้ในการกำจัดก็จะเป็นอิมาเมตินนะครับ เริ่มต้นก็ใช้เป็นชนิดเกล็ดราคาประหยัดหน่อย หลังจากนั้นมา เราก็จะใช้เป็นชนิดน้ำ ซึ่งตัวยาและแต่ละตัวยานะครับก็ใช้ได้แค่ สองครั้งติดต่อกัน ก็ เขียวดีนะครับ ใบเขียว เราเจอปัญหาเกี่ยวกับหนอนกระทู้ มาได้สามปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มที่จะมีประสบการณ์ในการที่จะดูแลข้าวโพดของเราแล้วนะครับ เลือกช่วงจังหวะให้เหมาะสมในการฉีดและกำจัด ผลผลิตเราจะได้เต็มร้อยนะครับ เป็นไงบ้างครับทุกคนเราได้เห็นลักษณะ พันธุ์ข้าวโพด เก้าเก้าเจ็ดเก้า C ช่วงอายุประมาณ เจ็ดสิบ วันแล้วนะครับ เดี๋ยวแปลงนี้ลุงหนุ่ยจะติดตามดูนะครับว่าผลผลิต จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงหนุ่ยขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ย สวัสดีครับ